สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเดี๋ยวอู่คนเดิมนะทุกคน คลิปนี้ผมจะเอาตัวใหม่มาเล่นใน rank เลยนะ นี่มันไม่ครบมาสี่ skill แล้วนะแต่ติยังไม่มาเหมือนเดิม เฮ้ย โอ้ไม่ทันโอ้ยเจ็บนะทุกคน คลิปที่แล้วเกี่ยวกับอัปเดตผมลืมบอก passive ตัวนี้นะ ผมเพิ่งรู้ทีหลังนะทุกคนว่า passive ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราฆ่าโดยการใช้ skill ของตัวมันเนี่ย เราสามารถใช้ skill ฟรีได้ต่ออีกหนึ่งครั้งนะทุกคน ผมขึ้นคลิปตัวอย่างให้ดูนะ ตีนี่ก่อน เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้โห กู combo มั่วเลย หนึ่ง สาม สี่ นี่ไง ไก่ไก่ คนนี้ยังไก่อยู่ทุกคน ยังเป็นไก่อยู่ ไม่โหด สู้สบาย เฮ้ยเฮ้ย เกือบ อ้าว อุ้ย โอ้ยเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เดี๋ยวทุกคนเราใช้ skill ฆ่าได้นะทุกคนเนี่ย เรากด skill สามทีหนึ่งเห็นไหม มันจะรี cooldown ให้ skill หนึ่งฟรีนะทุกคน ย้ำนะทุกคนว่าแค่ skill เดียว skill ที่เราใช้เท่านั้นนะ อืม อืม เจ็บ เจ็บ โอ้ ตานี้ easy เจอไก่ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ยังไม่ใช้
What the dog doing?
โอ้ย ยังไม่ได้ลองเคาน์เตอร์เลย โอ้ แม่ง แม่งดูทันกันทุกคนเลย หนึ่ง สอง สาม อืม อุ้ย ทันด้วย อุ้ย ไม่โดน รอด รอด หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม โอ้โห เอ้า ไม่ตาย เออ ขอ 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 skill สี่ปิดฉาก ไอ้ไง โอ้โคตรเท่ ทุกคนลองสังเกตไหมว่าในเซิร์ฟปกตินะทุกคน ตัวโซนิกเนี่ยแทบไม่มีคนจะใช้เลยนะทุกคนถ้าผมลองเล่นมาแบบคือตั้งแต่อัปเดตไอตัวนี้แล้วนะทุกคนกระบองเหล็ก พอตัวนี้มาแม่งไม่มีใครเล่นตัวโซนิกเลยทุกคน <laughs> ตัวแม่งตัวตายเลย ไม่มีใครมาเอามาใช้เลย โอ้ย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  โอ้ยโดนเฉือนหนัง โอ้ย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  combo เป็น โอ้ยโอ้ยโดนโอ้ย หนักว่าแล้ว อืม โดนกูหลอก หนึ่ง สอง สาม อืม เอ้า หลุด อุ้ยอุ้ย ต่างคนต่าง skill ว่าวเว้ย เอ้ย มาดิ คนนี้มันเล่นเป็นว่ะเอ้ย โอ้โห มันเล่นอย่างนี้เลย โอ้โห อ้อมหลัง โอ้โห ชิบหาย กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ้ย มึงใช้ท่ากระโดดมา กูใช้มั่ง มาดิ มาดิ กูใช้มั่ง กูใช้มั่ง ตัวนี้เล่นไม่ค่อยถนัดเลยทุกคน อืม อ่ากูรู้ทันอ่า คือถอยก่อนถอยก่อนคนนี้แม่งเน้นเน้นบุก อู้อู้อ้าวสวย นี่ไงโดนกูอืม อ้าว อ้าวอุ้ยทันเฉย ตายไอ้เอ้าออกเกมเอ้า นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบหรอมึงเปิดก่อนหรอ อืม โอ้ยโอ้ไม่โดน นี่ไง ฟันหน้าแม่งเฮ้ยเฮ้ยเรียกตัวมันยืนนิ่งเลย โอ้ยโอ้ย มาละ โอ้ยอ่ากลับมาโดน คนนี้เดาทางง่ายไหม อ่าเอ้าเอ้าตาย อืม อืม อ่าหลอกให้ใช้ดันหลบอ้าวสวย อืม อุ้ยเกือบเกือบหลุด อ่ะ อืม อ้าวเคาน์เตอร์ไม่ทัน อ้าวโดนเคาน์เตอร์กูอีกแล้วนี่ จีจีอืม โอ้ตัวนี้ไม่เคาน์เตอร์พวก object ชายไม่ได้นะทุกคนพวกของปลาอย่างเงี้ยของที่มันกระเด็นใส่ตัวเราเนี่ยทำไม่ได้เอ้ยเอ้ยเหี้ย เหี้ยกูนับท่าผิด นับการตีผิดเอ้ยอุ้ย อู้อ้าวเหี้ยมันทะลุบล็อกเลย โอ้ปรับใหม่ทะลุบล็อกเลยอ่ะ นี่ไงโดนกูอืม โอ้ยหลุดหลุดดอหลุดดอนี่ฟันหลังแม่ง สวย ไอ้ <laughs> โดน โดนอีกโดนอีกอืม เออเอายังโดนยังโดนอ่ะ อ้าวอุ้ยเกือบ อ้าวกูยืนเอ๋ย เอ้าโอ้ยโดนขัด skill ไม่ไงมึง อ่าตัวค้างตัวค้างเอาแหลกแหลกอ่าเรียบร้อยปิดฉากแม่งอืม เออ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 อ้าว อ้าวนี่ไง มี passive อืม โอ้ยเอาเหี้ยเข้าไปโดนของมันอีก อ่าอ้าวอ้าวอะไรมั่วแล้ว เนี่ยพยายามจะอ้อมหลังเหรอไอ้สัตว์ไม่ อืม หลุดหลุด โอ้ยไม่ถึง อ้าว อ้าว โอ้ยเจ็บเอี้ยกูยังไปกดบล็อกเนาะ เอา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 ค้างเอากระตุกเอากระตุกโอ้ไม่น่าไหวโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอาเอา โอ้ยโอ้ยเหี้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเดอะแฟตเหี้ย ไอ้เหี้ยคนปิงไอ้สัส เอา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  โอ้ไม่น่าไหวแล้วคนเนี้ย โอ้ยเหี้ย มึง เน็ตบ้านไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เอาค่าฟรีสบายเอาสบายเอารีบไปเจอคนอื่นเลยมึงเรียบร้อย เฮ้ยเล่นเป็นไอ้เหี้ยดูดูเลยว่าเล่นเป็นคนเนี้ยทุกคนไปแล้ววิ่งหนีแล้ว runner runner เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวเอ้ยได้เฉยอืม น่ากว่าแล้วมันต้องใช้ ผมเพิ่งรู้ว่ามันหลุดอย่างนั้นได้เลยไอ้เหี้ย ปกติผมไม่เห็นคนหลุดอย่างนั้นได้ละ อุ้ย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 หมัดลมหมัดลมตัวติดตัวชิดหลังกำแพงตัวชิดหลังกำแพง โอ้ยโอ้ยมันต่อยเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว โอ้โห เอาเอาเอาโอ้ไม่น่ารีบกดเลย อืม อ้าวหลุดอีกแล้วโอ้หลุดหลุดโคตรง่ายอ่ะ ไอ้ อ้าวชิบหาย <laughs> อุ้ยเกือบ อุ้ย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  อ้าว อุ้ยว้าวอุ้ยมือลั่นโดนมาดีทุกคนรอดด้วย อ้าว โอ้ยอุ้ยเกือบโดน combo เกือบโดน combo อ้าวโดนโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ย อุ้ย ได้ อืม เริ่มเจอคนตึงแล้วเริ่มเจอคนตึงแล้วอ้าวโดนโดนโดน โอ้เอาโดนเข้า skill หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยอู้อู้โดนลนลนลนโอ้ยกูโดนขัดอีกแล้วไอ้เหี้ย ขัดเก่งเหรอวะอ้าว step เดิมๆนี่ ตายปะตายปะตายปะ โอ้ไม่ตายอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวทุกคนนิดเดียว อ้าวโอ้ยถึง อ้าวตัวขัดชิบหาย ได้โอ้จบแล้ว ไม่ได้ passive นะทุกคนถ้าตีตายปกติคือไม่ได้นะ เอาเฮียโดนหลอกเว้ยเดียวมันไม่ตี <laughs> ฟันมัวแม่งฟันมัวแม่ง อ้าวสวย อืม อืม อ้าวอุ้ยอุ้ยดีมาตีว่าว หนึ่งสองสามสี่ นี่ไง โดนเฉย เจ็บเจ็บ ไปหมัดลงมา โอ้กูโดนละเออเหี้ยกูเห็นนะมึงต่อยไม่โดนจริงๆนะ อู้อ้าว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 กูโดนเองโอ้ยโอ้ย อ้าวโดนเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบหลงกลแล้วทุกคน เล็งดีๆอืมเฉือนไก่ <laughs> เฉือนไก่ อ่า เอฟ ซี โดนกูเกียร์เลย <laughs> เรียกมาเกณฑ์ เอฟ ซี เฉยเออ เออเรียบร้อยนี่คนนี้ผู้โชคดีนะปิดคลิป <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ทุกคนถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวใหม่ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ